ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนากับปู่07เนาะครับเนาะ ครับปู่07เลขวิ่งบนปู่ให้9กับ0เนาะครับ FC เนาะ9กับ0ก็ถือว่าเขาทั้ง บนทั้งล่างนะครับเนาะแต่ว่าเลขล่างหันหลุด เลขวิ่งนะครับเนาะ ครับวันนี้เดี๋ยวจะได้เบิ่งนำกันครับ FC ครับกรารนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรจ้ะ
ครับมาตามสาวเล่า
เขาจะเลขวิ่ง
สาวเล่า ครับ FC เนาะครับเนาะปู่07เลขวิ่งบน9กับ0ปู่เพิ่นเน้นให้0เนาะครับเนาะมันมาออกล่าง
ออกล่างไปล่าง
ครับแต่วิ่งทั้งสองตัวก็ถือว่าได้เนาะครับเนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง ครับเอาวันนี้จะได้เบิ่งนำกันครับ FC
ออกวันไหนวันที่27เหรอ
ครับผม
27
วันพุธ ที่27
ออก 390 192
มัน
คิดคือเก่า
บนล่างคือเก่านะครับอาจารย์
เลขวิ่งมาแล้ว เลขวิ่งมาแล้ว6กับ7
โอ้
<laughs> บน
วิ่งบนบ่27กค
1 9
5
2 192เลข01 192 92
<laughs>
2 1 3 2 3 4เลขงวดนี้คือชนกันหลายแท้มันคือบ่ชน6กับ7
เนาะ เออ
เลขวิ่งคือ6กับ7จับใส่จังไหนเดี๋ยว หลักในมันมา จับใส่กันเอาก็ได้ตัว
ครับ
เอาเลขวิ่งบน เลขวิ่งบนจับใส่ตัวนี้
ครับ
มันได้1 2 3กับ2 3 4เลย
อืม
ตัวนี้3 4 5ตัวนี้ยังบ่มา มันมี3กับ4
สูตรที่มัน901มันมีเมื่อกี้นี้ นะครับอาจารย์
สูตรเดียวนี่เลยนี่
สูตรที่มันเข้า0กับ1
นี่ นี่
ครับ
วันนี้มัน เลขวิ่งมันได้6กับ7
เมื่อก็6กับ7แล้วจับรถครับอาจารย์เขาเลขมันชนกัน เนาะ
เลขมันชนกันแต่1 2
ครับมันก็ได้6คู่เท่านั้นตัว
1 2 3
แม่นบ่ครับ แม่น6คู่ก็น้อยลง <laughs> ครับ
บน 6กับ7
ครับ6 7เอามาส้น
บน2 1 2 3 เลย
1 2 3ครับ อันนี้บนเนาะครับอาจารย์เนาะ
ก็จะได้6 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3
ข้างน้อยลงตัวบัดนี้
วิ่งลูด1 7เพราะมันสดสองตัว
โอ้ส้นเอา เด่น7มาครับอาจารย์
7เอาตัวไทย
ครับ
ก่อนตัวงวดก่อนมันลงล่าง จะล่อง6
ครับ
ก่อนงวดที่แล้วมันลง งวดที่แล้ว9กับ0ตัว0มันลงล่าง
ก็มี6 1 7 1
เน้น7ลอง6
ครับ
แต่ว่าเน้นที่7บน
เอา6 1 7 1 6 2 7 2
อืม
มันผมเขียนผิด 6 3 7 3
น้อยตัวลง
ครับ
น้อยตัวลงกว่าที่แล้ว
แม่น <laughs> น้อยตัวก็เก่า
บัดนี้
มาในการเน้นรักเก็ตนะครับเนาะ
งวด7วิ่งรูด7
ครับผม โอเค
สูตรเก่าอยู่นะเนี่ยเลขวิ่ง
ครับ
6กับ7งวดก่อนมันเก่าก็0
ครับ
<laughs>
เก้ากับศูนย์มาข้างบนข้างล่างเนาะ สูตรหกสูตรนั้นแม่นบ่สูตรเก่า
สูตรเก่า
ครับผมครับผม
ยังบ่ได้เปลี่ยนสูตรใหม่ทักเทื่อดอก
ครับครับ
มีสูตรเดียว
ครับ บ่แน่ละอาจ6กับ7อาจสิมาข้างบนข้างล่างอีก <laughs> มาจักละ
<laughs> มีสูตรเดียวถ้ามันเดินต่อ วงเล็บไว้
ครับ
มันจะเดินต่อวะ
นี่ล่างมาครับอาจารย์
ล่างเอา2 3 4ตั้งมานะ2 3 4ตั้ง
ครับ
1 2 3มาใส่
โจ
1
2 3 4หลัก10มาครับอาจารย์
มันก็จะได้2 1 2 2 2 3 3 1 3 2 3 3ล่างคือสิเป่า4 1 4 2 4 3ล่างนี่เน้นตัวชน2กับ3
ครับ
มันชนกัน2ตัว มันชน2ตัว มาดูมันจะเดินต่อวะ2มาดูแล้วจะเน้น3เนาะเปลี่ยนตัว2กับ3แต่ว่าเน้นไปที่3ตัวนี้ตัวรอง
ล่างวิ่ง2กับ3มาครับ
แต่ว่าเน้นไปที่3
ครับ
เลข3ติดเลขติด3ก็มี เน้นตัวนี้นะเลข เน้นหลัก3เนี่ย
ครับ
ตัวชนก็มีแค่นี้แหละ เน้นแค่นี้เนี่ย
เน้นติด3มาครับอาจารย์
เน้น3 2 2 3 3 3นี่ละ ตัวอื่นเป็นตัวร่อง
โอ้เน้น 3 3ตัวร่อง2
นี่
3
3 2 3 3 2
ครับ อ๋อก็เน้นสามหาง
เป็นทำหาง
ครับ
พิจารณาเบิ่งท้ายรุ่น เราจะมาหาจับกระสูตรอื่นก็ได้
ครับ
วันนี้เลขมันบ่ชนกัน เลขวิ่งก็บ่ชนกัน
ครับ
<laughs> พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
สายรุ่น ตัวนี้ยังมาทำพิจารณาเบิ่งก็ถ้าผู้ใดมีสูตรก็หาใส่ตัวนี้แหละเนี่ย หาใส่6 กับ 7 เลขบนเลขบนหาใส่ถ้าชุดนี้บ่มาผู้ใดมีก็ลองใส่ตัวนี้ดู
6 กับ 7 ครับ
<laughs>
6กับ 7นี่นะครับอาจารย์เนาะ
ผู้ใดมีก็จับใส่ตัวนี้โลด
ครับ
ผู้ใดมีสูตรแม่นๆ <laughs>
นี่ก็สิอ๋อมันเลขมันแตกต่างกันอยู่ครับเนาะอาจารย์เนาะมันก็สิคืออยู่ดอก
เลข
FC เบิ่งพี่ก็ได้ครับบัดนี้
เลขมันบ่ชนกันเลย
ครับ
พวกนี้มันบ่ชนกันเลยเลข
มัน1 2 3มันเลขมันแตกต่างกันก็สิ
เลขไม่ชน
ครับ
<laughs>
มีแค่นี้นะครับอาจารย์เนาะ
มีแค่นี้แหละ
ครับผมขอกราบขอบพระคุณอาจารย์อะไรครับ
เฮงๆรวยๆ
ครับผมครับผม
รวยๆเฮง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 
ครับ
<laughs>
ครับ FC ก็เบื้องต้นดอกไม้ปู07จริงนะครับเนาะ แต้มพามาสรุปเบื้องนะครับเนาะเลข ลาวพัฒนา วันที่27นี่นะครับ FC เนาะ ของปู07ครับ FC บน ปูเพนวิ่ง6กับ7เนาะครับเนาะ แต่ปูเพนเน้นให้7ครับเพนเน้นหลัก7เนาะครับเนาะจับคู่ก็มี61 62 63 71 72 73ปูเพนเน้นให้หลัก7นะครับเนาะ ครับนั่นคือบนนะครับ FC ครับเลขล่างครับ FC เลขล่างล่างปูในวิ่ง2กับ3เพิ่นเน้นให้ที่หลัก3เนาะครับ FC เนาะ จะมี2 3 3 2จับเบิดก็มี2 1 2 2 2 3 3 1 3 2 3 3หลัก4ก็มี4 1 4 2 4 3นะครับ FC เนาะปูเพิ่นเน้นให้2 3 3 2กับ3 3นะครับ FC เป็นตัวเด่น ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อนี่คือปู07นะครับเนาะลาวพัฒนา ครับ เอาท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะสายลาวพัฒนาวันที่27คือวันพุธที่27นะครับเนาะให้ถูกหวยรวยเงินกันนะครับเด้อ FC ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ครับเนาะขอกราบสวัสดีครับ